เฮ้ย
เอ็งตกใจอะไร
ลูกปันนี่ว่า ลูกปันเอง
มันจะมีจริงได้ยังไง
นี่ไงมึงดู
เอ็งพูด
เอาเฮ้ย สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่านะครับ วันนี้ผมมาดูอาการ ไอ้เกลิกนะครับนะที่เดิมนะครับเมื่อคืนมันนอนอยู่ที่นี่นะผมก็เฝ้าทั้งคืนเลย จนถึงเวลา ตีสามนะครับตีสามตีสี่นะครับผมรู้สึกว่าผมเริ่มง่วงละ ผมเห็นว่า ไม่มี อะไรน่าเป็นห่วงนะครับทุกคนผมก็เลยกลับบ้านนะครับนะเพราะว่าอากาศที่นี่ค่อนข้างที่จะหนาวนะครับ แล้วก็ตอนนี้ฝนถล่มลงมาแรงมากๆเลยนะครับนะนี่ แรงมากจริงนะทุกคนนะ ไอ้เกลิกอยู่บนบ้านนะครับนะเดี๋ยวจะขึ้นไปดูกันสักหน่อยนะ เกลิก
ไป
ไอ้เกลิก
มา
เห็นขามันไหม
ไป
อาการเป็นไงบ้างตอนนี้
เป็นไรหรอก
ก็ไอ้เกลิกมันยังไม่หายขาดนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันเลยดีกว่าทุกคนไปครับ เปียกฝนไหมด้านบนเกลิก
อืมเปียกอะไรเลย
โอ้โหทุกคนดู
ข้างบนไม่เปียกอะไรขึ้นอะไรเลย ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้โห เกิกไปไปรอฝั่งนู้นเลย นี่ให้เกิกอยู่ด้านบนนะครับ นี่ครับฝน ถล่มลงมา ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ถือว่าแรงเลยแหละนะ วันนี้ผมไม่รู้ว่าจะมีวิธีไหน ช่วยเกลิกได้แล้วนะครับ ไอ้เกลิกมันยังไม่หายดีนะครับ เกลิกเอ้ย จะมีวิธีอะไรช่วยเองได้มั่งวะเนี่ย
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ลมก็แรงมากๆเลยนะทุกคนดูครับ ฝนตกนะครับ ผมมาถึงปุ๊บฝนก็ตกลงมาเลยนะเห็นไหม ข้างหน้านู้นเต็มไปด้วย สายฝนนะครับ เป็นไงไอ้เกิกบรรยากาศดีไหม
แล้วกับป่า
บรรยากาศดีไหมเรา
มันดีอยู่แล้ว อยู่ในป่าอยู่ในเขามันดีกันนี่เอง
โอ้ย เลยคิดถึงบ้านเองยัง
ป่าที่ทิ้งเหลือเกิน
เนี่ยถ้ารักษาหายเดี๋ยวข้าจะไปส่งเองที่บ้าน
บ้านข้าก็อยู่ไม่ไกลนะ เดินแค่สี่ห้าเขาก็ถึงแล้ว
สี่ห้าเขาไม่ใช่ใกล้ๆนะ สภาพเป็นตอนนี้
ตอนนี้ขามันเดินไม่ไหวเท่าไหร่แล้ว แค่ลูกเดียวขาตอนนี้ขาก็ตายแล้ว เดี๋ยวค่ะ ขอทำตัวนั่งสมาธิ พักผ่อนร่างกาย เพื่อไม่ให้มี
เองจะทำสมาธิเหรอ ก็เอาสิจิตใจเองจะได้สงบ เฮ้ย
เสียงอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
เสียงอะไรวะ
เสียงมันดังจากห้องน้ำนะ เกิด ใครอะ มีใครอยู่ในห้องน้ำ
แน่จริงออกมาสิวะ มึงเป็นใคร
ไม่มี ประตูปิดเปิดนะครับทุกคนแต่ไม่เห็นคนนะ
มึงเป็นใคร กูถามอ่ะ มึงเป็นใคร
กูจะนับหนึ่งถึงสาม ถ้าเกิดว่ามึงไม่ออกมา กูจะเอาอะไรสักอย่างไป ปาดคอมึง นะ หนึ่ง สอง สาม กูจะลงไปแล้วนะ
เป็นใคร
เฮ้ย ใจเย็นเกิกใจเย็น มันไปไหนไม่ได้หรอก ออกมาแล้ว ออกมากูเห็นมึงแล้ว ออกมา เฮ้ย เฮ้ย นี่มันลุงพงนี่หว่า
มันเป็นใครอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 ลุงพงลุงพงคนรู้จักคนรู้จัก
ไว้ใจได้เหรอ
ไว้ใจได้อยู่กับข้ามานานแล้วโดนเหมือนเองเลย เนี่ยเขาโดนเล่นของเหมือนเองเลย เนี่ยรักษาตัวเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เหมือนกันนะเป็นเดือนแล้วมั้ง รักษาตัวเป็นเดือนแล้วตอนนี้เขาน่าจะหายดีแล้วมั้ง ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวลองคุยกัน อ้าวลุงพงษ์ ไอ้เกลิกมึงเข้าไปข้างในก่อน ไป เอ้ยนุ่นนะเรามานั่งคุยกันตรงนี้ก็ได้ไป ลุงสวัสดีครับ
หัวดี
ไอ้เกลิกมานี่มา มึงอย่าไปมองเขา เขามาช่วยมึงแน่แหละ ลุงนั่งก่อนครับลุงนั่งก่อนครับลุง เป็นไงมาไงเนี่ยร้อยวันพันปีไม่เคยเจอตัวเลย
วันนี้เลย
เออเพิ่งโผล่มาเนี่ยผมก็เพิ่งเจอลุงเนี่ย
ข้ามีอะไรให้พวกเจ้าดูด้วย
อะไรเหรอ
เอ๊ะ เห็นไหม โดนคุณไฟมาใช่ไหม
มีไหนมาไหนแล้ว
มามาเกิดมานี่เข้ามา เขามาช่วยเขามาช่วย
เฮ้ย
เป็นไงลุงอาการลุงดีขึ้นยัง
ตอนนี้เนี่ยหายเป็นปกติแล้ว
หายเป็นปกติแล้ว
ใช่ได้พระองค์นั้นไป ดีขึ้นเลย
ใจด้วย
โชคดีมาก
แล้วเดี๋ยวเราจะช่วยคนนี้ยังไงเนี่ยไอ้เกลิกเนี่ยมันโดนถุงใส่เหมือนลุงเป๊ะเชะเลยนะ
เดี๋ยวเอง มีถูกไหม
มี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 
ท่านคิดว่าท่านจะช่วยข้าได้เหรอ
เดี๋ยวเอง เดี๋ยวข้าจะให้ดู ว่าสิ่งที่ข้าจะทำ เป็นยังไง เดี๋ยวเจ้าก็รู้เอง
ว่าแต่ลุงมานานหรือยังอ่ะ
ข้ามารอดู
ขนาดลุงใช้ยังเอาไม่อยู่เลยนะ
เอ้ย วิชาพวกนี้เนี่ย ข้าถนัดอยู่แล้ว แต่ข้าไม่ใช่กับคนดีทำไม น้ำเต้า เอาไว้ดูดหัวไฟเอาไว้
ว้าว อ่ะจับอันนี้ไว้เวลาเขาทำพิธีอ่ะ พนมมือเอาไว้เลย
จุดไม่ติดแล้วลุง
เออ
อาจารย์จะทำยากวะ ลมแรงขนาดนี้
มันมี
วันนี้นี่แหละวันดี
เข้าไปทำข้างในไม่ดีกว่าไหม
เออ
ดูพยากรณ์อากาศ
ข้าดูแล้วต้องไปจุดข้างในวะ
เหมือนมีอะไรบางอย่าง
ไป
งั้นเดี๋ยวเราไปจุดข้างในกัน
ข้าว่ามัน
คนลมแรงมากทุกคนนะตอนนี้ ตอนที่เรากำลังทำพิธีกันนะครับลมอย่างแรงเลยนะ
ข้าว่าวันนี้แปลกๆนะ อยู่ๆลมก็มา ปกติไม่มีเลยนะ
โอ้ โหลมแรงมาก
เหมือนมี เหมือนมันจะรู้แล้วว่าข้าอยู่ตรงนี้
เฮ้ย งั้น เดี๋ยวข้า จะทำพิธีถอนของ
ข้าต้องมองดู ข้าข้าจะเอาอยู่ไหม นั่นคือคนปลอมนะ ข้าจะมัน
เอาเกลิก
มันคืออะไร
ลุงบอกมันสิ
มันคือหัวไฟ
ยังไม่ใช่
ไหน เอ็ง ลุง เอ้ยมันกดปุ่มนี้ได้เปล่าวะ
นั่นแหละลุง
โอ้ บ้านของเอ็งดีจริง
เปิดไว้เลยลุง
ดีดีวะ
เผื่อลุงมองไม่เห็น
ดีมาก ข้าชอบเหลือเกิน
เออ ต่อไปนี้ เดี๋ยวข้าจะทำพิธี เจ้าจง ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะ
มาทำจีนไหม
ทุกคนเห็นตรงมือไอ้เกลิกไหม ลุงพงนะครับเขาเอาลูกแก้วบางอย่างนะครับเป็นสีเขียวนะครับ ขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับให้ไอ้เกลิกเนี่ยประนมมือระหว่างทำพิธีนะครับ
เองเลยนะ เก็บรูปปั้นไว้ตรงนี้ในหม้อไหม
โอ้เหมือนมีแสงสว่างแล้วนะครับทุกคนด้านนอกนะครับ สว่างขึ้นมาเลยนะครับ
เอาสองมือเองเนี่ย จับไว้อย่างนี้ ต่อไปนี้เนี่ย ข้าจะเอาของออกจากตัวเจ้ามาใส่ในหม้อนี้ เจ้าได้ยินใช่ไหม เจ้าอาจจะทรมานสักนิดหนึ่งนะ ก็ทนทนเอา แป๊บเดียว ห้ามปล่อยมือออกจากหม้อเด็ดขาด ไม่ว่าจะทรมานแค่ไหน เองห้ามปล่อยมือจากหม้อ ถ้าข้าปล่อยมือล่ะ แต่เองปล่อยมือ จิตของเองเนี่ยจะตกกลายเป็นของข้า เองจะลงไปอยู่ในหม้อ
ตอนนี้ไอ้เกลิกมันเป็นไรไม่รู้นะทุกคนนะ สั่นระยิกเลยนะครับ เกลิกเกลิกอย่าขยับอยู่นิ่งๆระวังไว้อย่าดิ้นเยอะ เขากำลังทำพิธีเกลิกตั้งสติ
จับแน่นๆ
เอ็งห้ามขยับเกิก เอ็งอยู่นิ่งที่สุดตั้งสติเอ็งจะหายแล้ว
ตั้งมาติดไว้ ตั้งสติไว้
มาดิ มาดิ มาด้วย มาด้วย อืม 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 อืม
เอาเฮ้ย ลุงแกหายไปไหนแล้ววะ ไอ้เกลิกนิ่งเลยนะครับตอนนี้ เหมือนตอนนี้ลุงพงษ์นะครับเข้าไปดูนะครับข้างในนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ เอ้าทำไมนิ่งเนี่ยวะ เอาไงดีอะทุกคน นิ่งเลยอ่ะ อ้าวลุงมาแล้ว
เป็นไงล่ะ
อากาศเย็นแบบ สุดขั้วเลยนะครับตอนนี้
รู้สึกเยอะเลยแต่ว่า ไปได้แล้ว ไปเอาหม้อมา
เป็นไงบ้างลุง
เอ็งมาดูนี่
อะไรอ่ะ อะไร เฮ้ย
เอ็งตกใจอะไร
รูปปั้นนี่ว่า รูปปั้นเอง
มันจะมีจริงได้ยังไง
นี่ไงม
เอ็งพูดมั่วหรือเปล่า
ึงดูดิ มึงก็ดูดิ
เอ็งไม่เห็นเหรอวะ
ไหนหาดูดิ
นี่ เขาก็ถืออยู่เนี่ยมึงไม่เห็นเหรอ อันนี้แหละกูจำได้
ข้าดึงออกมาจากในตัวเจ้า
มันจะเป็นไปได้ยังไง
โอ้ทุกคน มันเป็นไปแล้ว
เอ็งรู้ไหม
ไอ้เกลิก
เดี๋ยวข้าจะอธิบายให้เจ้าฟัง ไอ้ที่หมอผีตนนั้นเนี่ยมีที่นี่ มันก็ของจริง แต่มันเนี่ย เก็บไว้ในตัวเจ้าหนึ่งอัน เอาไว้เวลาที่มันบีบเนี่ย ไอ้ตัวเนี่ยก็จะมาจับกินตัวเจ้า ทำให้เจ้าปวดแสบปวดร้อน
แล้วไอ้ตัวที่เหลืออีกหนึ่งมันเราทำไงดี
มันทำอะไรเองไม่ได้แล้ว ของของนี้เนี่ย ถูกถอนเมื่อไหร่ ก็จะกลับไปหาไอ้คนที่มันทำได้ทันที
งั้นเรารอไปแก้แค้นเลยเกิก
แล้วถ้าขาดทำอะไรที่มันเป็น
ทำลายทิ้ง
เผาทิ้งเลยเอ็งจะเผาทิ้งก็ได้เนี่ย ใช่ไหมลุง
เองสามารถเผาทิ้งได้เดี๋ยวข้าจะไล่มนต์ให้
ข้าต้องเผาเองเลย
เผาในหม้อเลยเกิก
มา
จะได้ไม่ต้องหายไปไหน
เผาเองหรือให้ท่านอาจารย์เผา
เดี๋ยวข้าจะไล่มนต์
ให้ท่านอาจารย์ดีกว่าเกิก
บังคับมันก่อน
ขอคารวะเจ้าขอไว้
ลุงผีโพงนะครับ
ต่อไปนี้ เจ้าก็จะไม่ สามารถเจ็บตัวอย่างนั้นได้
ท่าน
เพราะว่า
ท่านรับข้าเป็นลูกศิษย์หรือไม่
เรื่องลูกศิษย์ลูกหา เดี๋ยวค่อยว่ากัน
แสดงว่าท่านไม่รับข้า
ครับ แต่ข้ารู้สึกว่าตอนนี้ยังไม่พอ
ยังไม่พอมีใครใช่ไหมล่ะ
ไปแล้ว
โอ้ยเนอะ ทำไมมันเผาเก่งจังเลย
อาหารมันแรงเว้ย
ค่อยเผาก็ได้ทั้งนั้นอ่ะ <coughs> โอเคทุกคน พิธีกรรมนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะรูปบงรูปปั้นมาอยู่นี่หมดเลยผม
ข้าคิดว่า
อะไรเกิกเมื่อกี้มึงเรียกกูทำไม
เราไปตามล่ามันดีไหม ถ้าของมันเข้าตัวมันจริงๆเหมือนที่ ท่านที่มีเรามา มันจริงเห็นไหม
อืม จริง
อาการมันจะเป็นยังไงบ้างล่ะ
อาการมันเลิก เดี๋ยวเองเจอเธอเองก็รู้
ข้าอยากจะเจอจริงๆ
มันหมดแรงแน่นอน
แล้วท่านสามารถ ช่วยให้ข้ากลายเป็นผีโพงออกได้ไหม
เจ้าอยากจะเป็นผีโพงเหรอ
ไม่ใช่ ข้ากินน้ำมันแล้วกัน
เฮ้ย เอ็งหาย เอ็งหายแล้วเกิก
เฮ้ย พิธีเนี่ยเป็นพิธีดูไสยเวท ไสยเวทที่อยู่ในตัวเองเนี่ย ก็ลงมาอยู่ในนี่หมดแล้ว
ข้าก็จะหายเช่นกันใช่ไหม
ใช่เองก็เป็นคนปกตินี่แหละ
ข้าเป็นอิสระสักที
ดูแลตัวเองเผ่าผมเนี่ย
ข้าดีใจจริงๆ อิสระแล้ว
แต่ ข้าจะให้พิธี ในการการคุณไสยจากไอ้หมอผีพวกนั้น ไม่งั้นเนี่ยเองจะโดนอีกรอบมันจะแย่หนักกว่าเดิม
มันจะตายไม่ใช่เหรอที่ท่านเล่ามา
มันก็ตายแหละ แต่ถ้าจิตมันอาฆาตแค้นเองขึ้นมา มันคงไม่ยอมแน่
ข้าเข้าใจแล้ว
ๆความอาฆาตแค้นเนี่ย ทำให้คนเนี่ยตาบอดนะเว้ย มันไม่สนหรอกว่าจะเป็นตายยังไง มันก็จะเอาชีวิตมาให้ได้
โอเคนะ เดี๋ยวเราค่อยไปตามล่ากันแล้วกัน เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ทุกคน ผมไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ